เฉลยแล้วที่แท้แม่น้ำหนึ่งเป็นผู้เสียหายโอนเงินให้ทนาย สามจุดห้า แสนหลังออกโหนกระแส หลังจากที่เมื่อวานนี้ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดออกมาแถลงข่าวประเด็นการเรียกเงิน สามแสน บาท พร้อมกล่าวพาดพิง ทนายหญิงคนหนึ่ง เรียกเก็บเงินค่าออกรายการโหนกระแสถึง สามแสน บาท จนมีคนพุ่งเป้าไปที่ทนายนิด้าสรัญญาหวังสุขเจริญ ซึ่งตัวทนายนิด้าได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ยืนยันว่าไม่ใช่ตน ถ้าจริงให้เอาเท้ามาถีบหน้าได้เลยและยังออกมาโพสต์ตอบโต้อีกว่า ทนายตั้มจงใจจะหมายถึงตนจริงๆคิดว่าเป็นพี่น้องกันแต่ไม่เข้าใจทำไมถึงทำกันแบบนี้ทิ้งบอมใส่คนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูชอบธรรมขึ้นมาหรืออย่างไร ขณะที่หนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการโหนกระแสก็ได้ออกมาชี้แจงว่าได้รับแจ้งมาจากผู้เสียหายรายหนึ่ง ซึ่งมีข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าผู้เสียหายได้มาออกรายการโหนกระแสพร้อมกับทนายความหลังจากออกรายการเสร็จแล้ว ในวันเดียวกันเธอถูกทนายความท่านนั้นเรียกเก็บเงินค่าวิชาชีพจากลูกความตนเองในการออกมานั่งในรายการด้วยและไม่ต้องให้ชาวเน็ตรอนานหรือตามสืบให้เหนื่อยยากเพราะไม่นานต่อมาเพจบิ๊กเรียนได้โพสต์ภาพสลิปโอนเงิน สามแสนห้าหมื่น บาท ประกอบกับภาพของแม่น้ำหนึ่งพิรดาเจ้าแม่หวยชื่อดังในวันที่มานั่งในรายการโหนกระแสทำให้เป็นอันแถลงไขว่าผู้เสียหายที่โอนเงินไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือแม่น้ำหนึ่งนี่เอง ยิ่งทำให้โฟกัสแคบลงมาอีกว่าทนายความที่มากับแม่น้ำหนึ่งในเทปดังกล่าวรวมทั้งเทปอื่นก่อนหน้านั้นเป็นทนายหญิงคนดังที่รับว่าความให้แม่น้ำหนึ่งในหลายๆเคสนั่นเอง